เอาล่ะสวัสดีพวกชินี่วันนี้เราจะมาเล่นเกม Baldi Basic เอาล่ะถ้าเห็นโทรศัพท์ค้างก็ไม่เป็นต้องห่วงนะเพราะว่าโทรศัพท์ค้างมันค้างตลอดนั่นแหละวันนี้เรามาเล่นเดงเดง Baldi Basic กันดีกว่าเกมนี้เป็นเกม horror เตือนไว้ด้วยแล้วเราจะเบาเสียงไว้ก่อนส่วนใครที่เปิดเสียงก็ขอโทษเลย อะไรชินี่เริ่มเลย ดี ดี นี่นี่นี่ เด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 มันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้จะฟังอย่าไปฟังมันนะบอก ถ้ามันแหลกนะก็ขอโทษด้วยนะฮะอะไรเช่นนี่ไอหัวไอครูหัวโล้นนี่ สวัสดีตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เข้าสู่ช่องหมาสมุไรนะ แค่นี้เหรอ โอเค เปิดประตูสู่อาเซียน แปดลบอีกหนึ่งก็เป็น หนึ่งบวกห้าห้าบวกหนึ่ง นี่กูโง่ยังไม่ไหนสัตว์ เอาละไม่เป็นไรครูเวน ถึงแม้กูจะโดนซับซับสแกนก็ตามแต่ยังไงกูไม่โกงมึงอยู่ได้อีก ห้ามวิ่งห้ามเฮียอะไรทั้งนั้นไอ้พวกเฮียที่นี่เขามีกฎเกณฑ์ยังไงของแม่งวะหกลบเจ็ดห้า บรา เขาบอกว่าให้ตอบสี่สิบสอง ก็พ่อมึงเลยน่าเฮีย เอาละ ส้นตีนอะไรพวกส้นตีนรีบเปิดประตูสู่อาเซียนแล้วก็รีบหนีจากไอ้ครูเวนั่นแหละโอเคมองหน้าก่อนโอเคเฮียเป็นตะกอนอิฐ เออเดี๋ยวไปทางนี้กันก่อน ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยต้องเดินไปโรงอาหารก่อน แต่ก่อนที่จะไปมองหลังก่อน ว้าเหี้ยปลาหน้าปลาไหลมาแล้วหายแล้วเหี้ยหน้าปลาไหลมาขอร้องอะ มึงอย่ามีตัวเหี้ยสักอย่างนึงที่มันเรียกว่าเพทามนะ แล้วก็ อะไรวะเชี่ยนี่ไอ้หลังเฮ้ยเหี้ยมันตามกูไหวมาก เดี๋ยวเฮ้ยเหี้ยมันตามมาเรื่อยๆ เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวน่ากลัว ที่จริงมันก็ไม่น่ากลัวหรอกเว้ย แต่ถ้ากูเดินอย่างเงี้ยกูเดินช้าอย่างกระเต่าเลยเหี้ย ไอเวนแล้วกู low energy ไอเพทามมึงอย่ามายุ่งไอเด็กเหี้ยว้าวว้าวว้าว ไม่ โอเคเอาอีกรอบ ไอเด็กเหี้ยนี่ไอเด็กหาแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะ ไปหาเล่นกับคนอื่นนุ่นไปออกไปข้างนอก ออกออกเดินข้างนอกก็นุ่นไปเรียนอยู่ข้างนอกนุ่นไปนั่งหาเพื่อนเล่นนุ่นควายวู้ แม่มึง ต้องมาเอาตั้งแต่เริ่มเลยห้าลบหนึ่ง โอ้ยเกือบจะตอบหกแล้วไอเวน สี่ดีกว่า หนึ่งลบเจ็ด ก็ได้หก What the fuck อะไรไอ้ครูมึงอะไรต้องการอะไรจากครูไอ้หัวโลนฮะหัวโลน เร็วเฮีย speed แล้วเนี่ยเฮียกูตีไม้มาแล้วนะ เออเร็ว รับเด็บเด็บ บลาบลาบลาพูดอะไรไม่รู้เรื่อง เเอาล่ะถ้ากูออกไปข้างนอกนะ ตอนนี้กูเล่น story mode อยู่ก็คือก็คือ story อันนี้คือห้องสำหรับครูเท่านั้นจะจะจะบอกอะไรให้ ถ้ากูอยู่ห้องสำหรับครูเนี่ยผอไม่จะมาจับกูเลยเว้ย ถ้ามันเห็นกูนะ จะบอกเลยว่ามันไม่เห็นกูหรอก เพราะกูเก่งหมดละ easy easy ไม่ใช่ว่ากูเปิดประตูไปเจอบอดี้นะ เปิดดิ ทำไมเปิดอ่ะ อ๋อ เปิดละ มองซ้ายมองขวาเฮ้ยเหี้ยสะดุ้งหมดเลยแม่เย็ด เอ๊ะอ๋อ กูโดนจับอีกแล้ว ชิบหายแล้วบอดี้มันอยู่ตรงนั้นด้วย The way to the home so the check it detected for you blah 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 พูดอ่ะว้าไอ้เหี้ยไอ้หน้าปลาไหลมันอยู่ข้างนอกแล้ว มาเร็ว หน้าปลาไหลมันอยู่ข้างนอกเว้ยไอ้เหี้ยหน้าปลาไหลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน้าปลาไหลอยู่ข้างนอกชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วต้องรีบไปเดินอาหารเร็วไอ้ควายไอ้ชาตะไปเต่าเร็วเร็ว เร็วเอาโซดามา บีโซดาดิมาไอ้หน้าเหี้ย มันอยู่หลังมาชิมันอยู่หลังกู เก็บช็อกโกแลตบาร์เร็วเร็วเร็วสิมึงเดินมันช้าเป็นเต่าจังเลยวะ วู้ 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 วันนี้ไอ้ไอ้ถุงเท้าไอ้หน้าหมี โอเค เขาบอกว่าตั้งแต่สามขึ้นไปนั้นน่ะมันไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ครูมันจะไว วิ่งไวขึ้น เอาละ ไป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 แล้ว เร็วหนีหนีหนีเออไอ้เหี้ยไอ้หน้าปลาไหลไอ้หน้าเหี้ย อ่ะเอาไอ้เอากูเผลอผลักพอไอ้ชิบหายเอ้ย โอ้ยมันเป็นสุกซูนนะบักห่ามึงนี่ มันไปนู่นละชิบหายละโอ้ยมันไปสุกซูนนะบักห่ามึงนี่ มันเป็นสุกซูนนะบักห่ามึง แม่งโดนกักสามสิบวินาทีไอ้เวนผอที่ไหนวะเนี่ยมีใบลาออกบ้างดูหน้าผอดิ เอาไปไปในห้อง ว้า ไอ้หน้าปลาไหลโว้ เอาละตัดไปตอนที่ผม เล่นในนั้นเลยแล้วกันนะ ตัดไปตอนเข้าเกมเลยเอาล่ะวันดีตอนนี้เข้ามาละสามลบสอง ตัวนี้ขึ้นมาสาม ลบอีกสองก็เหลือหนึ่งสิจ๊ะ อ่า you got it หกลบห้าที่จริงต้องเป็นหกลบอีกห้า หกใช่ปะ หก ห้าก็เป็น หนึ่งสิจ๊ะ อย่าบอกนะเคียกูตอบแล้วหนึ่ง โอ้ยมันเป็นศูนย์เดี๋ยวหามึงเลย แม่งน่าจะมีเครื่องคิดเลขถ้าบ้านกูมีเครื่องคิดเลขนะไอ้เหี้ย จะเปิดแม่งเหี้ยเปิดเนตรวงแหวนแม่ง ไม่ เจ็ดลบหกหนึ่ง เอ้าหนึ่งเฉยไอ้เย็ดแค่ถูกสั่งค่ะ ไอ้ปัญญาอ่อน เอาละ เอาละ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 ครูบอดี้อยู่ตรงนั้น เฮ้ย ใครวะเฮ้ยพอ ชิบหายได้หน้าปลาไหลมาอยู่นั้นด้วย ว้าว ว้าวไอ้พวกอ๋อเหี้ยเอ้ย เอาล่ะถ้าเห็นผมพูดคำหยาบนะไม่ต้องสงสัยหรอก จะทำคลิปอย่างนี้แหละ ไอ้ยี่ทำไมหน้าไป โอเคคลิปนี้ก็จบแล้วมาเท่านี้โอ้ยแบบบอกเป็นสู้ๆนะพามึงนี่แม่งเอ้ยแม่งไม่ผ่านสักนิดนึงเลยดู แบดี้เบสิกเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดสาม อืม คลิปนี้ก็จบไปสำหรับเพียงเท่านี้เอาไว้ต่อคลิปหน้าฮะส่วนใครที่อยากให้อัดอีกก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะวันที่ภาคสองก็มาแน่ส่วนใครอยากให้ทำแอนิเมชันก็ดังหนักกำลังนั่งทำอยู่นะตอนนี้ก็จะนั่งทำอยู่ ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งทำอยู่ครับผม คลิปนี้ก็ bye bye ครับผม bye